Let's recap สองพันยี่สิบสาม กันนะคะ จริงๆ เนี่ยซินมองว่าการที่เรามานั่ง recap นะคะ มันก็เป็นหนึ่งใน psychology แล้วกัน เป็นหนึ่งในจิตวิทยาที่ทำให้เราเห็นนะคะว่าแบบตัวเราเองนะคะพัฒนาไปข้างหน้ามากน้อยแค่ไหนค่ะ แต่จริงๆนะคะ มันไม่ได้จำเป็นเลยว่าเราจะต้องพัฒนาไปข้างหน้า โดยที่วิ่งไปอย่างเดียว โดยที่เราแบบไม่เคย track back เลยว่าตัวเองเคยทำอะไรมาบ้าง ซึ่งบางทีนะคะ การที่เราได้กลับมานั่งดูว่าเราเคยทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ มันทำให้เรานะคะรู้สึก fulfill กับตัวเองเนาะว่าเรานะคะเดินมาไกลมากน้อยแค่ไหนแล้วค่ะ ซึ่งอย่างของซินนะคะซินก็ต้องบอกว่าจริงๆ ตอนแรกในปีที่แล้วเราอาจจะไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเองมากนะคะ เราอาจจะไม่ได้เอาคลิปออกมาเยอะไม่ได้ทำอะไรมากมายกับหลายๆอย่างที่เราแบบตั้งใจไว้แล้วกัน แต่ซินก็มองว่าพอเราได้กลับมานั่งดูนะคะ ในสิ่งที่เราเคยทำอะจริงๆ แล้วอะเราทำมาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่เราอาจจะแค่ยังไม่ได้แบบ satisfy กับตัวเอง แต่พอได้กลับมาดูได้กลับมาย้อนดูนะคะ เราได้เห็นแววตาเก่าๆของตัวเองนะคะ ในวันที่เรารู้สึกว่า เอ้ย ตอนนั้นเราเหนื่อย เราแบบรู้สึกว่าเรายัง balance ตัวเองไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรานะคะ ผ่านพ้นตรงนั้นมาได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทาง Amber Student ด้วยนะคะ ที่มาเป็นสปอนเซอร์นะคะ ให้กับคลิปนี้ค่ะ ยังไงนะคะ ลิงก์อยู่ใน description ค่ะ พี่ๆ Amber Student นะคะ ก็จะพาไปดูนะคะ ว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะ มันมีพื้นที่ตรงไหนนะคะ หรือว่าโซนไหนนะคะ ที่น่าอยู่สำหรับน้องๆนะคะ ที่อยากเรียนต่ออังกฤษนะคะ หรือว่าใครนะคะที่สนใจเรียนต่อค่ะ ซินนะคะจริงๆก็มีทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับทางด้านเรื่องแบบ accommodation นะคะ ไว้เต็มที่มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น budgeting preference นะคะ หรือว่า location ฝากไปดูได้นะคะ
ใจเนาะแบบเออมันแบบปวดทั้งหมดนั้นมานะซินก็คิดว่าชื่อว่า Amber Student ค่ะ ทั้งหมด สาม process ค่ะ process แรกนะคะก็คือช่วยดู
มี cashback ห้าสิบ ปอนด์ด้วยนะคะ
อันนี้นะคะทุกคนก็เป็น record นะคะ จากวันสุดท้ายนะคะ ที่ซินทำงานที่นี่ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ
หลายคนนะคะก็อาจจะกลัวเนาะกับการแบบเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยค่ะ คือถามว่าเรากลัวไหมเราก็กลัวนะคะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าชีวิตมันต้องเดินไปข้างหน้า เราก็ต้องลองดูค่ะว่าแบบมันมี opportunity ต่างๆ ใหม่ๆ ยังไงบ้างค่ะซินนะคะก็ตัดสินใจกลับมาทำงานที่บ้านค่ะ จริงๆ เหตุผลที่กลับมาก็เพราะว่าเราเห็นนะคะว่าแบบเราสามารถ visualize ได้ว่าจริงๆ เราอยากช่วยอะไรกับบริษัทนะคะ แล้วก็แบบมันจะทำให้มันแบบมี growth ยังไงได้บ้างนะคะ ก็มีทั้ง present นะคะ ให้กับบอร์ดฟังต่างๆ ค่ะณตอนนั้นนะคะ เห็นกลับมาเห็นสายตาตัวเองนะคะ ก็รู้สึกดีมากๆค่ะ จริงๆนะคะ การ glow up นะคะ ไม่ใช่แค่ external หรือ internal แต่ทุกอย่างนะคะต้อง balancing นะคะ ในปีนี้นะคะก็จะมีบอกเรื่องแบบ self improvement นะคะ แล้วก็ self investment มากขึ้นค่ะซินนะคะจริงๆก็ต้องบอกว่าแบบ เจอแล้วกันว่าตัวเองนะคะอยากเป็น Girl Boss ค่ะ เราก็มีโอกาสนะคะได้คุยกับคุณจูนนะคะ จากงาน เอ อี ซี Business Leader ค่ะ ที่เป็นงานนะคะที่เราไปเรียนคอร์สเนี่ย ว่าแบบเอาบริษัทนะคะไปต่างประเทศยังไงได้บ้างค่ะ ก็เท่ากับว่าเรานะคะได้ไปเจอ connection ต่างๆนะคะ แล้วก็เหตุผลนะคะที่ชอบคุณจูนก็เพราะคุณจูนนะคะเก่งมากๆ แล้วคุณจูนนะคะก็นำบริษัทนะคะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งละกันที่สามารถทำให้บริษัทนะคะไปถึง หกหมื่น ล้านได้ ซึ่งเรานะคะก็ aim ไว้ไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะ อันนี้นะคะเขาก็มีให้เล่นเกม แล้วก็มีทั้งความรู้ต่างๆนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าได้ connection เยอะ แล้วพี่ๆก็น่ารักทุกคนค่ะ อีกคอร์สหนึ่งนะคะที่ซินมาต่อนะคะ ก็จะเป็นคอร์สเกี่ยวกับ sustainable ค่ะ เพราะจริงๆซินมองว่านะคะ self investment ที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือ knowledge ของเราเนี่ยแหละค่ะ อันนี้นะคะก็สามารถนำมาต่อยอดนะคะ กับบริษัทเข็มเหล็กของที่บ้านได้ค่ะ ซึ่งนะคะเราได้กลับมาในที่ที่เราคุ้นเคยค่ะ ซึ่งก็คือจุฬานั่นเองค่ะ แต่มาในมุมของ engineering นะคะ รอบนี้ไม่ใช่ psychology ค่ะ ใครนะคะที่สนใจอยากเรียนทางด้านนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะสอนเราให้นำ business นะคะ strategy ไป merge กับ อี เอส จี strategy ได้ ซึ่งทำให้บริษัทนะคะอยู่กับเราได้อย่างยั่งยืนค่ะทุกคน จริงๆนะคะ ความฝันก็มีกับทุกคนค่ะ แต่เราค่อยๆเดินไปทีละก้าวก็ได้นะคะ ซินนะคะก็มีโอกาสได้ไปงาน คอป ยี่สิบแปด นะคะ ได้เป็น guest speaker ด้วยนะคะ อยู่ที่ดูไบค่ะ ซินนะคะจริงๆอ่ะเดี๋ยวมีทำพอดแคสต์นะคะ ที่จะพูดถึงเรื่อง sustainable นะคะ หรือการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ ทำไมเราถึงต้องดูแลแล้วแบบ เอ้ย ทำไมมันถึงเป็น mega trend ที่ทุกคนแบบพูดถึงนะคะ แล้วจริงๆในอนาคตเราสามารถเอามา adapt นะคะ อะไรกับตัวเราได้ แล้วโลกร้อนเอามาส่งผลกระทบถึงเรายังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีคลิปนะคะ จะเอาใส่ลิงก์ข้างล่างให้ค่ะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูว่าที่ดูไบนะคะ เป็นยังไงบ้าง ทั้งๆที่เมืองของเขานะคะ ตอนนี้ก็เต็มไปด้วย innovation นะคะ แต่ก็เต็มไปด้วยความ sustainable ต่างๆค่ะ
ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะก็คือที่ดูไบค่ะ กับงาน คอป ยี่สิบแปด ค่ะ คอป ยี่สิบแปด นะคะก็คืองานนะคะที่รวมทุกประเทศนะคะ ที่จะร่วมมือกันนะคะในการช่วยเรื่อง climate change ต่างๆค่ะ ซึ่งในตรงนี้นะคะเป็น blue zone ที่ไม่สามารถจะมีคนอื่นเข้าได้นะคะ นอกจากตัว delegate เอง หรือว่าคนที่เป็น guest speaker หรือว่าเป็น วี ไอ พี เท่านั้นค่ะ ที่นี่นะคะก็คือเป็น Dubai Expo ค่ะ Dubai Expo เนี่ยเป็น Carbon Neutral Event ไปละคำว่า Carbon Neutral Event เนี่ยหมายความว่าเป็น event ที่ไม่มีการปลดปล่อยคาร์บอนต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นรถกอล์ฟเมื่อกี้หรือว่ารถบัสเมื่อกี้ค่ะ
อยากบอกทุกคนว่า ร้อนมากค่ะ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราต้องเข้าไปเอาเอกสารนิดหนึ่ง เข้ามาเอาการ์ดนะคะ เพื่อจะเข้า Blue Zone
เรานะคะก็เข้ามาอยู่ใน Blue Zone แล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีธงนะคะ นานาชาติเลย มีมากกว่านะคะ หนึ่งร้อย ประเทศเลย เพราะว่าทุกคนนะคะที่เข้ามาร่วมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Delegate เองนะคะ Guest Speaker เอง หรือว่า วี ไอ พี Guest ต่างๆนะคะ ก็คือมาจากประเทศนะคะที่มีการเซ็นสัญญานะคะ ที่ร่วมมือกันนะคะ ในการช่วยเรื่องลดโลกร้อนค่ะ บรรยากาศก็สวยมากดีมากเนี่ยมี Sky News ด้วยนะคะทุกคน
ก็ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ใน Blue Zone นะคะ ซึ่ง Blue Zone เนี่ยก็เป็นของ คอป ยี่สิบแปด เหมือนกัน แต่ว่าในโซนเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ว่าข้างบนคือ Green Zone เนาะ ข้างล่างคือ Blue Zone เดี๋ยวเรานะคะไปดูกันว่า Thai Pavilion ของเรานะคะ อยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างค่ะ เพราะว่าอันนี้ Exclusive มากๆ ไม่สามารถมีคนอื่นเข้าได้เลยนะคะ เพราะว่าเราต้องได้ตัวการ์ดตัวนี้มาด้วยนะ
เรานะคะก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปข้างในค่ะ ข้างในนะคะเราก็เข้ามาแล้วค่ะ จริงๆต้องบอกว่ามีบูธนะคะของหลากหลายประเทศมากๆค่ะที่น่าสนใจ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปเดินของไทยก่อนค่ะ เรานะคะก็เข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าของในประเทศไทยนะคะมีอะไรบ้าง อันนี้นะคะก็เป็นตัว side event นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีโชว์พวก sustainable product ต่างๆค่ะ อันนี้ก็เป็น future of recycling ต่างๆค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะพาทุกคนออกมาดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งต้องบอกนะคะว่าที่เนี่ยพื้นที่สีเขียวค่อนข้างสูงเลยเนี่ยแล้วก็สถาปัตยกรรมต่างๆ architect ของเขานะคะค่อนข้างสวยมากๆ
เรามาเอง
นี่นะคะก็มีพระนะคะก็มาคุยกันเรื่อง climate action ด้วยซ้ำอ่ะก็คือทุกคนเขามาร่วมมือกัน
มีเกาหลีด้วย
นี่มีของเกาหลีด้วย ซึ่งตรงนี้นะคะต้องบอกว่าที่นี่สวยมากๆ แล้วก็เหมือนได้ไอเดียไปเยอะมากๆในการทำงานเอง
โอเค
หรือว่าแบบถ้าใครนะคะชอบงาน architect ก็แนะนำตอนนี้นะคะก็ได้เข้ามาอยู่ในบูธแล้วนะคะของญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งญี่ปุ่นนะคะต้องบอกว่ามี Net Zero Carbon Building นะคะ ที่เป็น innovation ต่างๆ ทางด้านนี้นะคะ ค่อนข้างสูงเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีตั้งแต่ที่เป็นแค่ไฟนะคะ หรือว่าเป็นแผ่นผนังนะคะ ซึ่งจริงๆพวกนี้นะคะจะทำให้ช่วยลดโลกร้อนได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็นะคะมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แบบเอาไว้เก็บพวกคาร์บอนได้ดีนะคะ ก็จะเรียกว่า ซี ซี ยู เอส ค่ะ เป็น Carbon Capture Storage ค่ะ แวะมาทานข้าวกันก่อนนะคะ เพราะว่าอากาศทั้งร้อนทั้งหิวเลยค่ะตอนนั้น อันนี้นะคะ ก็เรามีสั่งเป็น chicken masala นะคะ แล้วก็มี calamari ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศดูไบยามค่ำคืนนะคะ
ตอนนี้นะคะก็เข้ามาถึงงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะข้างๆเราก็เป็น ซี อี โอ นะคะของ King Lex
ครับวันนี้ก็มาถ่ายทำลูกสาวนะครับ เพื่อให้ลูกสาวเป็นตัวแทนของเอ่อนักธุรกิจไทยแล้วกันนะครับ ที่เอ่อได้มีโอกาสมาพูดบนเวทีเอ่อ
ค่ะ
คอป ยี่สิบแปด นะครับในศาลาไทยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเราเราตั้งใจเรื่องสิ่งแวดล้อมจริงๆนะครับเราทนไม่ได้กับความรู้สึกเรื่องโลกร้อนเนี่ยแสบหน้าไปหมดแล้วครับ
เพราะว่ามันร้อนมากๆเลยนะคะ
แสบหน้าไปหมด
ทั้งตื่นเต้นนะคะ และก็ภูมิใจค่ะ ที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในงาน คอป ยี่สิบแปด ค่ะ
ครับวันนี้นะครับก็เอ่อแอบเป็นกำลังใจให้ลูกสาวนะครับที่จะขึ้นเวทีระดับโลกโลกจริงๆนะครับนะในงาน คอป ยี่สิบแปด นะครับก็ถือว่าเป็นงานแรกนะครับก็อาจจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะอาจจะตื่นเต้นแล้วกันนะตื่นเต้นได้นะครับแต่เรา do the best do my best นะครับเชื่อว่าทุกอย่างมันมันราบรื่นเพราะทุกอย่างอยู่ในสมองของลูกทุกอย่างมันคิดค้นมาจากสมองทุกอย่างมันผ่านพ้นแน่นอนนะครับก็ก็ขอให้ดังขอให้รวยขอให้สวยขอให้ปังปัง
พร้อมแล้วหรือยัง
เยอะแล้ว เยอะแล้วนะครับ
ตื่นเต้นนะ
Section
เกี่ยวกับตัวแบบ Yes,
Um, thank you so much, Mister Pishar. It is my honor to be here at COP twenty-eight. But when we think about construction, it's more on the point of deforestation. But what if we can merge? Because our world needs to grow more and more each year, but then if we can merge it all together to be like um, the green construction, that would help a lot. So from our Chemlex company, we are in foundation for green construction, and we would love to be a part to help to go net zero. So our product is more on the point of like, it's a screw pile, but it didn't produce any carbon because there is no digging. So for digging, just one cubic meter is its emissions out like around five to ten kilos carbon. Yes, and that's pretty much. And also we make sure that we didn't touch any, um, ground or we don't do any ground disturbance because we know that soils and also water regulation down there, there is, um, an important factor. So we make sure that our Chemlex screw pile is able to do like three R principle, which they are able to reuse, reduce, and also reuse, and also recycle. For reuse, we can remove it and then use it anywhere else. Like when compared to the traditional construction or foundation, it's unremovable. And then after, um, it is finished with the end life of the product itself, we can recycle. And not only our, um, Chemlex itself, when talking about the forest and planting a tree, I think it is knowledgeable in order to know about how to take a good care of a tree. So we have another brand called Fixie Tree. It's an engineering, um, product with tree support. But not many people are gonna know much about, um, the tree support because we always like look away from it and we didn't think much about it. But once we know that how important it is, we're gonna do more. So our product, we care for, um, a tree As like our kid. So we treat them like our next generations. What does it mean by that? Like normal um, tree support, it didn't care more about like the size of the trunk that is like grow every year. But for, for our product, it's able to like adjustable, so they can adjust and stay and grow with the tree. And another one is that as a human, we can get injured, right? When we get a cut. But then for, um, a tree itself, it's also able to get a cut and then get injured and then they die. But as we know that it is important toward like the, all the ecosystem, so we must help each other to protect them. And another one is that as we know that soil and also water regulation is very, very important. So we make sure that, um, there is no concrete work, because if there is concrete, all the organism or living thing down there not gonna be able to stay, or even the tree itself. And also, um, in Thailand, they didn't grow the tree, but they just take the tree and they're planting it. So there is no taproot. So our Chemlex screw pile working as a taproot for them in order to stay much, much longer with us. And also we wanna support toward like green space and green park. We will really love the idea of like Singapore, that they have the garden by the bay. And we believe that one day we're gonna help build that for Thailand either. And not only that, as we think more about the community, we want we wanna help with the community to run in the tree. But then if we only help planting a tree, that's not gonna help all the ecosystem. But if we look with the all ecosystem and we help to support all the ecosystem, no matter that like, um, tree doctor, um, the tree jobs, tree knowledge, and all that. And we believe that's gonna be a very sustainable thing. It is not only for our generation, but for our next generation to be sustainable. And this is, um, our project. So it's in G Park in Chiang Mai. So we help to preserve all the trees. They have lots of a tree. It's more like a forest already, but they don't wanna cut down any tree. So they use our Chemlex screw pile and then build up the skywalk. And then we help preserve all the tree. So there's more tree that help us to capture more carbon. And as I say that, um, it's just only a little activity, but just digging one cubic meter itself is already produced five kilos carbon already. So think about like just one construction site, how many holes that we have to dig, and then it creates a lot of carbon, right? So we aim in order to, um, use our Chemlex, like one million Chemlex pile, and that's gonna help reduce like five thousand carbon.
And not only that, as we research through, um, all the construction process and we see the proportion. So from the proportion is more on the points of a process itself and also a material. So this is from our project with Sumitomo, and they create more like, um, a construction management. And then they also do all the research and they found out that we're able to do the carbon removal process itself. So from just transportation itself, so for our Chemlex, as we are screw pile and we and you can just, um, transport it easier. So we use only fifty times. But then when compared to traditional one, it one thousand five hundred times. So that emits a lot of carbon, right? And then not only that, for, um, people, we only use like three people, it's less. And then just no digging, there's no carbon for us. So this is our green project we will, and we would love to be a part to support green constructions and also green innovation in the future. So this is the preservations of Thai Nature Trail. This is in Kiu Mae Pan, Chiang Mai. You guys can visit. I really love this place. Um, because you can see that it's more about natural habitats. So we make sure that we don't destroy or disturb any of them. So there's no tree cutting down. And also for our, um, Chemlex Screw Pile, we use hand drive. So hand drive itself, there's no oil or no gas. We only use the electricity and that's it. So we make sure that we protect all the natural habitats for the forest itself. And it's not only that, as I say that our, um, products and our company, Chemlex, we didn't focus only to planting a tree, but we would love to help create more green innovations. So we partner with, um, Maldives, and then we do the support for clean energy. It's the solar car park. Let's help us to preserve the nature, as I believe that it's not only for our generation, it cannot stop only here, but also for our next, next generation. Thanks so much.
Thank you very much, Miz Cindy. That's really very clear that uh, to